รีวิวคาเฟ่ลับนะครับที่นครชัยศรีนครปฐมปักหมุดไปเลยครับ The Bunny's Hut Cafe ทางเข้าลับจริงๆครับเป็นถนนเลนเดียวสวนกันแทบไม่ได้ แต่ลานจอดรถมีที่จอดค่อนข้างเยอะนะครับเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นมาถึงแล้วออเดอร์แล้วจ่ายตังค์เลย ถ้ากลัวร้อนก็เลือกเป็นห้องแอร์ก็ได้นะครับตามที่เห็นในรูปนี้เลย มุมถ่ายรูปเยอะอาหารอร่อย แต่ราคาค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ หรือจะชอบบรรยากาศ outdoor นะครับก็มาเลือกเป็นพายเรือเล่นนะครับฟรีนะครับ แบบนี้หรือว่าจะเลือกมุมโปรดนะครับหลายมุมให้เลือกเลยนะครับมุมถ่ายรูปด้วยนะครับมีเป็นกระท่อมแบบนี้เดี๋ยวในคลิปต่อไปจะพาไปดูมุมอื่นๆ
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รัก ฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไป แต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้ว กับคำที่เธอมันลวงหลอกมาบอกกันทำให้รัก ยิ่งมองออกเธอหลอกกันเธอทำร้ายสุดท้ายต้องทำไง เมื่อคนคิดจะไป ก็คงไม่รั้งฉันไม่รั้งเธออีกแล้ว จะรั้งเธอไว้ทำไมเมื่อคนที่หลอกไม่บอกไม่รู้ตัวคำที่บอกให้รอจากใจด้วยฉันกลัวเธอนั้นมาหลอก เพราะเธอนั้นบอก ก็เคยเป็นคนที่รักแต่อีกสักพักแล้วเธอก็ไปในการกระทำทั้งหมดเท่านั้นไม่อยากไปหวังคำพูดอะไร หรืออันที่จริงไม่มีฉันอยู่คำพูดฉันมันไม่ค่อยจะถูก
หลอกตั้งแต่ผลไม้ปลอมยันน้องกระต่ายครับ ใครคาดหวังว่าจะได้เห็นน้องกระต่ายน่ารักน่ารักตัวเป็นๆที่ Bunny's Hut Cafe คาเฟ่ลับๆที่รีวิวแนะนำที่นครชัยศรีนครปฐมไม่ได้เห็นสักตัวแน่นอนครับ แนะนำทางร้านถ้ามีน้องกระต่ายจริงๆ จะ perfect มากเลยครับ แต่แค่นี้ก็ให้ 9 เต็ม 10 แล้วครับ เพราะอาหารอร่อย ราคาแรงไปนิดนึง แต่บรรยากาศดีมากครับ มีศาลาริมน้ำนะครับ มีพายเรือฟรีนะครับ แนะนำ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
จนมาเห็นกับตาตัวเองจริงๆนะครับ แล้วก็พาใจมาเจ็บนิดหน่อยแค่ไม่ได้เห็นน้องกระต่ายตัวเป็นๆนะครับที่ The Bunny's Hut Cafe พิกัดอยู่ที่นครชัยศรีนครปฐมนะครับ แต่ว่าบรรยากาศสวยจริงๆครับ ตกแต่งร้านสวยมาก แนะนำเลย ลองดูสิครับบ้านกระต่าย 3 หลัง 3 แบบ สวยมากๆนะครับ มุมถ่ายรูปเพียบเลย หน้าบ้านกระต่ายก็เป็นริมลำธารนะครับ ตกแต่งสวยแบบนี้ ในบรรยากาศยามเย็นนะครับพระอาทิตย์ก็สวยนะครับ มุมถ่ายรูปเพียบครับ มาได้เลยมีหลาย ๆ จุดหลาย ๆ มุมนะครับทำเป็นมุมแคมปิ้งก็มีนะครับ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปอันนี้หน้าร้านนะครับ ก็จะมี prop ต่าง ๆ นะครับ ให้เราถ่ายรูปเห็นไหมครับ สวยมาก ๆ เข้ากับธีมเป็นน้องกระต่าย นะครับ แล้วก็ มีให้อาหารปลาด้วยนะครับ ก็นอน ที่ตะข่ายแบบนี้ อันนี้คือทางเข้าก็สวย ส่วนในห้องแอร์ก็จะเป็นธีมกระต่ายในดวงจันทร์นะครับ มีดาวอะไรอย่างเงี้ยครับ สวยมากๆเลย ถ่ายวิดีโอครับ เห็นแผลด้วยครับ ไม่เป็นไรครับ แผลจากความซุกซนครับ
นะผมไม่เข็ดเป็นแผลอยู่
อันนี้มาเที่ยวที่ไหนครับ
นครปฐมครับ
คาเฟ่ชื่ออะไรครับ
บันนี่คาเฟ่ครับบันนี่เฮาส์
บันนี่ฮัทครับ
ครับบันนี่ฮัทอ้าว
อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีนครปฐมนะครับ อันนี้ เรามาทำกิจกรรมอะไรครับ ที่ Bunny's Hut Cafe
มาพายเรือครับเขามีกิจกรรมให้พายเรือเล่นครับ มาชมสวนกล้วยไม้ ไม่ใช่กล้วยไม้สวนกล้วย
อันนี้คือกล้วยไม้เหรอครับ
<laughs> สวนกล้วย
พายกลับเข้าฝั่งแล้วครับ กิจกรรมพายเรือนะครับที่ Bunny's Hut Cafe นะครับ อยู่นครชัยศรี คาเฟ่ลับๆนะครับ พามาเที่ยวกันที่นครปฐมในวันหยุดวันมาฆบูชา